หัวอกคนเป็นแม่ตั๊กบงกชยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อน้องข้าวหอมใช้เวลาอยู่ด้วยให้มากที่สุด ชื่นชมจริง ชื่นชมจริงสำหรับแนวคิดของคุณแม่ลูกหนึ่ง ตั๊กบงกชเบญจรงคกุล ภรรยาของเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุล ที่ได้ออกมาเผยว่าการเป็นแม่คนไม่ได้ง่ายอย่างที่เจ้าตัวเคยคิดไว้ ซึ่งแต่ก่อนเคยคิดว่าตนจะไปไหนก็ได้ เพราะมีคนเลี้ยงลูกแทนอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็ฉุดคิดได้ว่าถ้าสละเวลาที่ไม่จำเป็น เอาเวลามาอยู่กับลูกก็คงจะดีต่อตัวลูกอย่างมาก โดยตั๊กได้โพสต์แนวคิดการเลี้ยงลูกในแบบฉบับของเธอเอง ลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ที่เขียนข้อความไว้ว่า ตั๊กคิดว่าเราจะไปไหนก็ได้ หากเรามีย่ายายปู่ตาคอยดูลูกให้ แต่ตั๊กไม่มีไงตั๊กมามีลูกช่วงทุกท่านไม่อยู่แล้ว การจ้างพี่เลี้ยงเป็นเรื่องปกติ แต่รู้ไหมคะ ถ้าเรามีเวลาจริงๆ หรือเราสละเวลาที่ไม่จำเป็นไปได้แล้วเอาเวลานั้นมาอยู่กับลูกให้มากที่สุด ตั๊กรู้เลยว่าเด็กเขามีปัญหาของเขาเยอะอยู่นะ เล็กๆน้อยๆที่เขาอยากถามเรา แต่เขาก็อยากแก้ไขเองด้วยค่อนข้างสลับซับซ้อนยิ่งกว่าการทำงานในรูปแบบอื่น การเป็นแม่คนไม่ง่ายอย่างที่เคยคิด และเข้าใจแม่มากๆเลย แต่ข้าวหอมเป็นเด็กน่ารัก ขี้สงสัยและห่วงแม่มากๆ ยิ่งโตยิ่งพูดน้อยกว่าเดิมดีใจที่มีลูกข้าวหอมในชีวิตรักลูกมากๆ และจะทิ้งทุกอย่างเพื่อลูกครับ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับแนวคิดของคุณแม่ ตั๊ก กันอย่างมากมาย นายเอนเตอร์เทน